หนูหนูเลือกบริโภคที่แพงแต่ว่าไม่มีสารเคมีค่ะ เพราะว่ามันคือชีวิตเรามันเป็นอนาคตของเราอะค่ะ ไม่อยากตายเร็ว ไม่เคยค่ะหนูคิดว่ามันแบบอยู่ในเป็นจุลินทรีย์ที่เอาไปผสมในยาคูลแล้วกิน ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์แบบ กำจัดพืชหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาขอความรู้อาจารย์เกี่ยวกับการใช้จุลินทรีย์ในการกำจัดแมลงศัตรูพืชค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะอย่างที่ทราบคืออาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับพืชหลายชนิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากจะมีความรู้แล้วต้องใช้อะไรอีกไหมคะในการทำวิจัย
ก็คือต้องรู้จักพืชให้ ให้ ให้ ให้จริงๆอะนะคะ ประการสำคัญอันหนึ่งก็คือเราคงจะต้องมุ่งไปที่พืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพืชเศรษฐกิจนี่มันนำรายได้มันเป็นพืชสำคัญของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานก็คงจะมุ่งเน้นไปที่พืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจค่ะของประเทศค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วอาจารย์เป็นผู้ที่ได้รับทุนพระราชทานอานันทมหิดลใช่ไหมคะอยากจะทราบว่าตอนที่อาจารย์ไปศึกษาที่ต่างประเทศนะคะอาจารย์ไปที่ประเทศอะไรคะ
ค่ะ ไปสหรัฐอเมริกาค่ะ
อ๋อค่ะแล้วอาจารย์ศึกษาทางด้านอะไรคะ
ทางด้านการใช้เชื้อจุลินทรีย์ในการควบคุมกำจัดแมลงค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ใน ในมหาลัยเกษตรศาสตร์ยังไม่มีคนทำงานทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ ผู้บังคับบัญชาก็คิดว่าน่าจะลองไปทำงานทางด้านนี้ดู พอดีตัวเองก็มีใจรักเรื่องของแมลงเรื่องของอะไรอยู่เนี่ยนะคะ
อ๋อ
ก็คิดว่าอยากจะหาทางที่จะ ศึกษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับแมลงค่ะ
ค่ะแล้วงานวิจัยของอาจารย์นี่คือจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือการใช้เชื้อจุลินทรีย์
ค่ะแล้วจุลินทรีย์นี่คืออะไรอะคะอาจารย์
จุลินทรีย์ก็เป็น เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆนะคะ ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ เราก็ต้องใช้กล้องในการส่องมองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไปศึกษาเนี่ยก็คือว่าแมลงซึ่งทำลายพืชเศรษฐกิจของเราเนี่ย พืชทางการเกษตรเนี่ย เราก็ใช้สารเคมีกันอยู่ประจำใช่ไหมคะ ก็คิดว่ามันจะน่าจะมีวิธีการอะไรที่ปลอดภัยกว่านี้
อืม
แล้วก็อันนึงเนี่ยก็คือว่าแมลงก็เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วๆไป คือมันก็มีการเป็นโรคนะคะ โรคที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากเชื้อจุลินทรีย์
อ๋อ
เราก็คิดว่าเออทำไมเราไม่เอาเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมาใช้ในการควบคุมกำจัดแมลงแทนสารเคมี จุลินทรีย์ก็เหมือนกับ กับเอ่อ เป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เข้าไปทำงานนะก็คือทำให้แมลงเป็นโรค
ค่ะ
นะคะ มันก็มีกระบวนการที่ทำให้แมลงเนี่ยเป็นโรคต่างๆกัน
อ๋อ
แล้วก็เมื่อทำให้แมลงเป็นโรคเนี่ยในที่สุดแมลงก็จะตาย
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการที่นำเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมาใช้กำจัดแมลง แล้วก็ที่ที่ที่ดีกว่าสารเคมีเนี่ยก็คือว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันมีความเฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโรคกับแมลงเฉพาะเฉพาะชนิดไป
อ๋อรู้สึกว่าดีอะค่ะมันมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า สามารถแบบไปแนะนำใครที่เอาไปเป็นประโยชน์ได้ก็อยากจะแนะนำเพราะว่าหนูคิดว่ามันมีประโยชน์กว่าสารเคมีอะค่ะ แล้วงานวิจัยนี้จะมีการพัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อีกไหมคะอาจารย์
ก็คงจะมีอะค่ะ เพราะว่าเวลานี้เนี่ยคนก็เริ่มมีความกังวลในเรื่องของการใช้สารเคมีนะคะ อาจจะหนูอาจจะเคยได้ยินว่าเรากังวลในเรื่องของการทำให้สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
สภาพแวดล้อมไม่เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งในในกระบวนการนี้เนี่ยก็คือการใช้
ใช่ค่ะ
อย่างประเทศไทยเราเนี่ยจะใช้สารเคมีกันเยอะมากนะคะ ซึ่งการใช้สารเคมีเยอะมากเนี่ยมันก็จะทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ดีเป็นพิษ ก็เป็นอันตรายทั้งกับคนใช้แล้วก็ทั้งกับเกษตรกรเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากเราหันมาใช้สารอะไรที่มันไม่เป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกร มันก็คงจะจะดีขึ้นนะคะ แล้วคนก็คงจะเริ่มหันมาสนใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะเอ่ออย่างที่ทราบนะคะอาจารย์เป็นผู้ได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มีเรื่องราวทางการเกษตรของในหลวงอะไรที่อาจารย์ประทับใจบ้างไหมคะ
โอ้มีหลายเรื่องมากนะคะ <laughs> ที่มีความประทับใจในในพระองค์ท่านน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนึงก็คือว่าพระองค์เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการเกษตรนะคะ
ค่ะ
หนูจะเห็นว่าเอ่อคนคนเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีอาหารกิน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญเราอาจจะขาดอะไรได้แต่ว่าเราขาดอาหารไม่ได้
ค่ะ
และพระองค์ท่านก็เห็นความสำคัญทางด้านนี้ก็ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องการเกษตรมาตลอดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วงานทางการเกษตรเนี่ยหนูก็คงทราบว่ามันเหนื่อย
ใช่ค่ะเหนื่อย
นะคะ เวลาท่านออกเสด็จพระราชดำเนินไปไหนทางการเกษตรเนี่ยก็คงจะเห็นว่าท่านก็ ก็เหน็ดเหนื่อยนะคะ อันนี้คือความประทับใจที่ว่าท่านไม่ได้ทำเฉพาะงานที่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างานหนักๆงานเหนื่อยๆท่านก็ ท่านท่านยิ่งชอบด้วยนะคะ <laughs> ยิ่ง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 ลงพื้นที่กัน
ก็เลยเหมือนเป็นกำลังใจให้อาจารย์ศึกษาด้านนี้ด้วย
มากเลย ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับพระราชทานทุน
ก็เป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความภาคภูมิใจเอ่อเราคนเดียว แต่ว่าทั้งครอบครัว ทั้งคุณพ่อคุณแม่ นะคะพี่ๆน้องๆทุกคนก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็มีความรู้สึกว่าเมื่อเราได้รับพระราชทานทุนนี้แล้วเนี่ยเราก็คงต้องกลับมาเพื่อช่วยช่วยให้คล้ายๆตอบแทนคุณแผ่นดินนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ก็เหมือนกับท่านส่งเราไปเรียนเราก็คงต้องกลับมาเพื่อช่วยเหลือท่านบ้างนะถ้าถ้ามีโอกาสนะคะ
ค่ะ
ถ้าสามารถทำได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็เป็นอาจารย์อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์มีในหลวงเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะ
มีหลายเรื่องมากเหมือนกันนะคะ
<laughs>
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าเห็นท่านทำงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะแล้วก็ท่านก็ทำเพื่อคนไทยทุกๆคนนะคะอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจมากเพราะท่านไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าทำเพื่อคนไทยทุกๆคนเพราะว่าท่านอยากเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรนะคะผู้ผู้ยากไร้เนี่ยท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็ได้ทรงช่วยเหลือมาตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นความประทับใจแล้วก็
ค่ะ
อยากที่จะ ตอบแทนตอบแทนคุณแผ่นดินเหมือนอย่างที่ท่านทรงทำบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะของหนูในเรื่องเป็นการทำงานนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่จริงจังกับงานทุกอย่างดูหนูดูจากสารคดีค่ะคือแบบทุกอย่างที่ท่านทำแบบเวลาท่านเดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อจะแบบเหงื่อออกตลอดเวลาทำงานก็แบบสั่งชี้ชี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแบบ ตั้งใจอะค่ะคอยสอนคนนู้นคนนี้อะค่ะอาจารย์คะนี่ค่ะเป็นของที่ระลึกค่ะมอบให้อาจารย์ค่ะที่มาให้ความรู้หนูในวันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มาก
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ตอนเล็กๆเคยสงสัย
ค่ะ
ว่าทำไมพ่อยอมอดทนทุกอย่าง ต้องเหนื่อยกว่าใครในบ้าน เดินจูงมือคอยสั่งสอนเป็นดวงดาวที่ส่องนำทางให้เรา จะสุขจะทุกข์เคียงข้าง ยังจำครั้งหนึ่งเคยถามถ้อยคำที่ตอบหนึ่งคำชัดเจนทุกอย่าง นั่นคือคำว่ารัก เพราะว่ารักจึงทำได้ทุกอย่างไม่คิดว่ามันลำบากแค่นี้ก็ยังไม่อาจเทียบเศษหนึ่งของพ่อหลวงที่ทรงห่วงชาวไทย